มาแล้วจะมือที่สอง ของการเกี่ยวข้าวบางส่วน มื้อนี้สิมาหย่อนเอามุมนี้จ้ะนี่ เอ่อก็มี หม่องเหลือง หม่องเขียวปนๆกันอยู่จ้ะพี่น้อง ก็สิได้ย้อนเอาคือว่าล่ะหม่องใดบ่ทันได้แก่ก็บ่ทันได้เก็บ บ่ทันได้นั่น บ่ทันได้เกี่ยว แต่ว่าลงกลางๆนี่ก็ รู้สึกว่า สีอัน สีเหลืองหลายกว่าหมู่เนาะพี่น้อง อืมก็พอเกี่ยวแล้วล่ะพูดถึงแต่ว่าก็สิเหลืออยู่ นี่บางส่วนใกล้ๆก็สิยังบ่ทันได้เกี่ยวเพราะว่าเม็ดเพิ่นก็อาจยังสิบ่ทันได้เต็มเท่าใด มื้อนี้สิเอาไปถึงพู้นล่ะพี่น้อง ใส่ถึงต้นดู โล่งกลาง สิแล้วบ่ดู แววเป้งน้ำ เป้งน้ำออกแล้วแต่ว่ามันอัน มันยังเป็นตุ่มอยู่แหมพี่น้องมันก็คือสิย่างยากว่าแววว่า เอามาเลยจะมาเกี่ยวข้าวบัด คันลมนี่จังได้ก็สิได้อัน ถอดเกิบลุยอีหลีเลยเด้อ อ่ะ ไปลองลุยเบิ่งดิ โอ้ได้อยู่จ้ะพี่น้องบ่ลมเท่าใด แข็งอยู่ดินนะ เข้ากะว่างน้อยหน่อยสิได้เท่าใดน้อปีนี้ ได้ซ้ำเก่าบ่นอ ได้ตามเป้าปีที่แล้วบ่นอ บ่ได้ตามเป้ากับพาย้ายประหยัดกินเอาเนาะ <laughs> บ่ต้องเลี้ยงหมา แล้ว ให้หมาเป็นอัน ให้หมารับกรรมเด้กะเทศเขาได้หน่อย โอ้ยเขาบ่ทันได้เกี่ยวดีว่ะพี่น้อง บ่ทันได้แก่ดีว่าผิด <laughs> อันนี้ ในต้นเดียวมันมีถึงอันแก่อันบ่แก่นะ ก็สิว่าจังซั่น เอาโอเลี้ยงอ่ะ จะมาพามัน เหยียบต้นเขาล่มได้ป่ะนี่ลูก ส่งไรอีตัวนี้ระวังสิถือลดจำนวนเข่าก้อนหมูขันได้เข่าหน่อยนี่ บ่ได้ซอยอย่างเลย มาเฮ็ดเข่าล่มอย่างเดียวเลยเราอะ ดื้อดื้อ บอกหยังก็บ่เอา ช่วงนี้ไทบ้านเพิ่นก็ยากงานเลยพี่น้องผู้เพิ่นเกี่ยวข้าว เพิ่นไปหาเงินเพิ่นไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวแหม เดี๋ยวบัดอัน เกี่ยวข้าวบ่เก่งนำเพิ่นเลยบ่กล้าไปหารับจ้างผู้ใดดอกจ้ะ เพราะว่า ย้านเพิ่นว่าให้เนาะ ย้านเพิ่นว่าเฮ็ดงาน ได้บ่คุ้มเงินเพิ่น นะ แนวเฮ็ดของเจ้าของนี่ก็เทิงเกี่ยวเทิงพัก เมื่อยก็หยุด แล้ว เออนอนเฝ้าอยู่นี่ล่ะลูก มาแล้วมันนอน มันนอนอยู่ในน้ำ หมามักอาบน้ำ มื้อนี้แดดบ่ฮ้อนเด้จ้ะพี่น้องแดด แดดบ่ค่อยมีเท่าใดวะ ดีอยู่ แต่ว่าช่วงเช้าหั่นติ ว่ามันโอ้ยมื้อนี้ได้เกี่ยวข้าวตากแดดคักเลยเด้อ พอมาฮอดนาจังได๋ล่ะมันบดลง โอเลี้ยง ไม่เหยียบเข่าแม่ติละลูก คันบ่มีแนวเฮ็ดก็ไปหาปลาไปลูกไป <laughs> หาปลาขวัญไป ดีกว่าสิมาแล่นกวนกันอยู่นี่ตัว ย้อมย้อมได้พี่น้องเกี่ยวเขาล่มนี่ แต่ใครแนวของเรามันล่มบ่หลาย บ่คือของ อ้ายเพิ่น พอล่มแล้วมันก็เกี่ยวยาก สำหรับแววว่า <laughs> สำหรับผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวรับจ้างจากเพิ่นสิว่าเกี่ยวยากหรือเกี่ยวบ่ยากหรือว่าเป็นเรื่องปกติที่เขาเจ้าเจอก็บ่จัก แต่ว่าสำหรับแววนี่โอ้ยเจอ ข้าวล่มนี่ขนาดล่มหน่อยๆก็คิดยาก มันแล้วบ่เป็นแต่ขนาดข้าวตรงๆก็เกี่ยวยากอยู่ เกี่ยวเป็นย่อมเป็นย่อมอีหลีเนาะพี่น้อง <laughs> ช่วงเช้าได้ประมาณนี้แหละจ้ะ เพราะว่ามันมีน้ำแล้วก็ตม พอลงไปคักๆแล้วยุคกลางๆตมจะล่มน้อยนึง ปัญหาก็คือหาหม่องวางฟอนเข่าบ่ได้เลยเนาะ ก็เลยสิซ่าแล้วก็มันเป็นเอ่อมีห่วงเขียว ผสมกับห่วงแก่อยู่ก็ได้เลือกเลือกเลือกเอาประมาณนั้นจ้ะพี่น้อง ทั้งเกี่ยวทั้งเบิงทั้งเกี่ยวทั้งเบิง ช่วงเช้าก็สิได้น้อยนึง เดี๋ยวช่วงบ่ายนี่ก็คงสิแล้วแหละจ้ะ ตอนนี้แดดกำลังร้อนพักเที่ยงก่อน มาสายพร้อม เฮ็ดไปเรื่อยๆคือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะผู้เดียวทั้งเกี่ยวบ่เก่ง ทั้งบ่ทนแดด <laughs> เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง สำหรับภารกิจมื้อที่สอง ของแวว ในการเกี่ยวข้าวเป็นย่อมเป็นย่อม โอ้เมื่อยคักจ้ะมื้อนี้ เพราะว่า มันได้หอบอัน ฟ้อนข้าว ขึ้นจากน้ำน้ำแม่พี่น้อง ทั้งหมดเลย แล้วก็ข้าวมันก็ได้เกี่ยวตั้งแต่ตรงกลาง พวกอยู่ขอบๆนี่ยังบ่เกี่ยวนี่ มันก็เลยได้หอบไก่ นี่จ้ะ ที่เหลือนั่นก็สิเอาไว้ ให้มันแก่พร้อมกันก่อน มันมีหม่องเขียวแซมหม่องแก่มันก็เลยเกี่ยวยาก ก็เลยสิเอาให้มันเหลืองดีๆจากพวกนี้นี่ เหลืออยู่บ่หลายดอกพวกอัน ที่มันอยู่ทั้งน้ำมันยากอยู่น้ำหม่องที่มีน้ำเนี่ยจ้ะเนี่ยน้ำขังเนี่ย มันเป็นตมเป็นเลนเนาะ พวกทั้งเทิงผุนกะสิบ่มีน้ำหมดแล้วดินกะสิเริ่มแข็งแล้ว กะสิง่ายขึ้น แต่ก็บ่แน่ดอกอาจสิใช้เครื่องตัดหญ้าตัดพวกที่มันนั่นบ่มีน้ำ เพราะว่า มันง่ายในการเฮ็ดกว่า เกี่ยวซั่วสิแล้ว แต่ว่าคันถ้ามันมีน้ำมีหยัง มันก็ใช้เครื่องตัดหญ้ายาก เนาะ ข้าวก็บ่หลายเด้จ้ะพี่น้องหัก คือว่าเฮ็ดยากยาก เสียงหอบ เสียงเหนื่อย หอบข้าวขึ้นจากอัน น้ำมาไว้ถึงคันแท้ <laughs> ลูกชาวนาเด้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดได้ เดี๋ยวมื้ออื่น ก็สิใส่เครื่องตัดหญ้าตัดให้คืนละบาดนี้ให้ทั้งปราสาทพู้น ทั้งที่เกี่ยวเมื่อวานนี่มันมีไร่หนึ่งหญ้ามันหลายบ่เป็นตาเกี่ยว หญ้ามันหลายข้าวต้นน้อยฮวงน้อยก็เลยสิเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอา แล้วก็มัดอุ้มเอา เอาทั้งหญ้าเอาทั้งข้าวละมาสี มื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า